ถาดสแตนเลสใส่อาหารที่มากับฝาแก้วแบบนี้ เชื่อไหมครับเพื่อนๆ ราคาไม่ถึง 100 นะครับผม เนี่ย แล้วคือแบบใส่อาหาร งานบุญงานบวชหรือว่าจะเป็นงานสังสรรค์เนี่ยก็ได้เลย เพราะมันเป็นถาดสแตนเลสเอาไว้ใส่อาหารโดยเฉพาะนะครับ เหมาะมากกับพวกงานบุฟเฟ่ต์นะครับผมหรือไม่ก็เราจะทำข้าวแกงขายนะ เพราะว่ามันใส่อาหารเนี่ยมันกินได้สะดวกนะ มันเป็นสแตนเลสนะครับผม แล้วคือเป็นสแตนเลสแท้ไม่เป็นสนิมด้วยนะ แล้วคือนี่มากับฝาแก้วแบบนี้ ไม่ต้องกลัวแมงวันมันจะบินลงไปนะครับผม เหลือเชื่อมาในราคาไม่ถึง100ไปดูตามห้างได้เลยนะครับผม ใครได้ราคาดีกว่านี้เนี่ยพิมพ์บอกผมได้เลยนะ แต่ผมเชื่อเลยว่าไม่มีหรอก ถ้าเกิดไปตามห้างเนี่ยน่าจะ200-300ขึ้นนะครับผม เป็นถาดใส่อาหารแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางร้านเขาจัดโปรโมชั่นนะ ในตะกร้าเนี่ยราคาไม่ถึง100ใครมาเจอในราคานี้เนี่ยจิ้มได้ให้รีบจิ้มนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดร้านขายดีแล้วปรับมาเป็นราคาเต็มเนี่ยผมช่วยไม่ได้นะ ทิ้งพิกัดไว้ให้แล้วนะครับผมที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือเลย